ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoPulse แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีแห่งอนาคต ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราอย่างต่อเนื่อง วันนี้เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมานำเสนอ นั่นก็คือการเปิดตัวเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ที่เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย F-36 Thailand Jet ที่ผสานความล้ำสมัยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นและการออกแบบที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้งานในปี 2025 F-36 Thailand Jet ถูกพัฒนามาอย่างพิถีพิถันโดยเน้นการสร้างเครื่องบินที่มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและดีไซน์ที่โดดเด่น เครื่องบินรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่สามารถให้กำลังขับเคลื่อนสูงถึง 50,000 แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกินกว่า 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเหมาะสำหรับทั้งภารกิจทางทหารและการใช้งานในเชิงพาณิชย์ นอกจากนี้ระบบส่งกำลังและการควบคุมการบินยังถูกปรับปรุงให้มีความแม่นยำและเสถียรมากขึ้น ช่วยให้การบินเป็นไปอย่างราบรื่นในทุกสภาพอากาศ ในด้านประสิทธิภาพและการประหยัดเชื้อเพลิง F-36 ถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีการเผาไหม้ที่พัฒนาขึ้นใหม่ ทำให้มีการประหยัดเชื้อเพลิงได้มากถึง 30% เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนสามารถบินได้ระยะไกลถึง 5,000 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ซึ่งเหมาะสำหรับการบินในเส้นทางระยะยาว ทั้งยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เมื่อมองภายในห้องโดยสารและห้องนักบิน คุณจะพบกับการออกแบบที่ให้ความสำคัญกับผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลาง ห้องนักบินติดตั้งหน้าจอสัมผัสแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว พื้นที่สำหรับนักบินและผู้โดยสารได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายมากขึ้น พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง รองรับการเดินทางทั้งแบบส่วนตัวและในภารกิจที่ต้องการอุปกรณ์จำนวนมาก ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อของ F-36 Thailand Jet ก็น่าประทับใจไม่แพ้กันเครื่องบินรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่มีความเร็วสูงรองรับการใช้งานอุปกรณ์ Smart Device ได้หลายเครื่องในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมและหน้าจอความละเอียดสูงที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การใช้งานในระหว่างการเดินทาง ความปลอดภัยคือหัวใจสำคัญของ F-36 Thailand Jet เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์รอบตัวที่สามารถตรวจจับวัตถุในทุกทิศทาง พร้อมระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือนักบินในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบการควบคุมการบินแบบอัตโนมัติยังถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกภารกิจ ในส่วนขององค์การกำหนดราคา F-36 มีราคาที่สะท้อนถึงความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ครบครันและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับองค์กรและภาครัฐ สุดท้ายนี้ F-36 Thailand Jet ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาในวงการการบินที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสมบูรณ์แบบในด้านการออกแบบและการใช้งาน F-36 คือคำตอบที่คุณมองหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoPulse เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวใหม่ๆในวงการยานยนต์และเทคโนโลยีขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า